สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับเริ่มต้นกับประเด็นแรกปกติแล้วท่านผู้ชมก็จะพบเกี่ยวกับการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เรียกกันว่าด่านลอยนะครับก็คือจะเป็นด่านที่ไม่ถาวรเคลื่อนไปเรื่อยๆแต่ว่ากรณีดังกล่าวนั้นมีการตั้งด่านหลายจุดหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าด่านที่ตั้งนั้นต้องการดูแลความปลอดภัยประชาชนจริงหรือไม่และก็กลายเป็นประเด็นที่มีการตรวจสอบและเกิดการโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับ เรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทพิสันจุลดิลกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกว่าพลตำรวจตรีถากูลนันนัททีศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและพันตำรวจเอกปฏิยุทธ์สิงห์สมโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมามีการตั้งด่านตรวจโดยไม่มีนายตำรวจที่รับผิดชอบนะครับและที่สำคัญเวลาเราเห็นป้ายด่านตรวจนั้นก็ควรจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้แต่ปรากฏว่าจุดตรวจนั้นไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเห็นเด่นชัดซึ่งแสดงออกถึงการไล่ล่าส่วนแบ่งจากการได้ใบสั่งค่าปรับมากกว่าจะสนองนโยบายการห่วงใยประชาชนซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่สวนนโยบายนะครับนอกจากนี้ยังมีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกกัมปนาทถาตุจิรางกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิโดยไม่มีกำหนดและตั้งกรรมการสอบหลังจากที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมแต่ก็พบว่ามักจะไม่อยู่สถานีครับและยังตรวจสอบว่าใช้เวลาราชการเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านบ่อยครั้งล่าสุดตำรวจภูธรภาคสามทำโครงการตรวจก่อนขับกลับบ้านปลอดภัยจากใจตำรวจโดยจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่หน้าสถานบริการต่างๆเพื่อลดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับนะครับจากการที่ทีมข่าวของเราได้ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องระเบียบการจ่ายเงินรางวัลเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับเราจะพบว่าผู้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบอกว่าเงินค่าปรับเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองก้อนก้อนแรกก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะแบ่งให้เทศบาลหรือนำส่งเป็นรายได้ท้องถิ่นส่วนก้อนที่สองที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในก้อนนี้จะแบ่งออกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เหลือให้กับตำรวจผู้จับกุมแต่ว่าจะไม่เกินคนละหนึ่งบาทต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับส่วนร้อยละสี่สิบของก้อนที่สองในกรณีมีอาสาจราจรก็จะจ่ายให้คนละไม่เกิน สองพัน บาทต่อเดือนครับ